สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอก 5 วิธีในการทรมานคนนะครับ ในเกมเมล่อนเพกาวอันที่หนึ่งครับดาบไปจิ้มตรงนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้แหละ ที่สองเอาปืนมายิง ตัวนี้ ผมด้วย อย่างที่สามนะครับเอานี่นะครับ ลองใส่คนนะครับ จะไหม้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ อย่างที่สามนะครับ เอากระทะวิเศษอันนี้นะครับไปจิ้ม ส่วนอย่างที่ห้าเนี่ยมันอยู่ในน้ำ โอเค หยุดเวลาก่อน จะต้องเอาคนแบบนี้ กดสโลว์แป๊บ โอเคนะครับต่อ ให้เอาคนมาทำท่าแบบนี้นะครับ แล้วก็หาเชือก เชือกอะไรก็ได้ ขยายครับ ก็เอา เชือกไปทำให้ตรงนี้เป็นสีเขียวก็ลากไปตรงนี้ นะครับ แล้วต่อมาก็ เปิดเวลานะครับ มันจะทำให้คนหายใจไม่ออกเพราะอยู่ในน้ำนะครับ เฮ้ยพูดผิดพูดผิดพูดผิดมันไม่ใช่คนมันคือฟักทองและที่เมื่อกี้นี้มันคือแตงโมและแล้วแตงโมแล้วก็ฟักทอง มัน โอ เคครับ ก็จะลอง รอไปเรื่อยๆนะ โอเค ใช่ไหม ไม่ต้องโยนทิ้งโยนทิ้งยังไง จะมองว่านี่คือฟักทอง โอเค บ๊ายบาย